การฉีดพวกนี้มันเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังแค่นั้นเอง
ครับ
นะไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวไม่มีผล
อืม
แต่ว่าทำให้เสียรูปร่าง
ปลอกเหมือนกล้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เหมือนปอกกล้วยเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลยฮะ
โอ้โห
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
คุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จะถามเกี่ยวกับการฉีดพาราฟินนะครับผม
ทำไมขนาดมันไม่ถูกอกถูกใจคุณต้นเหรอครับ
ก็ยังนะครับ
อ๋อยังนะฮะ
ครับผม
จะถามอะไรคุณหมอครับ
ก็อยากถามเกี่ยวกับผลข้างเคียงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อคุณหมอพาราฟินนี่มันคืออะไรครับคุณหมอ
ครับ พาราฟินนี่เป็น by-product เป็นสารที่มันเหลือจากกระบวนการปิโตรเคมี
ฮะจากการกลั่นน้ำมันเนี่ยแหละฮะ
นะฮะ ใช่ฮะ
พาราฟินได้มาจากการกลั่นน้ำมันโอ้แล้วฉีดเข้าไปในจูได้เหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ คราวนี้พาราฟินเนี่ยมันปัจจุบันมันหายากที่เขาฉีดกันส่วนใหญ่จะใช้พวกน้ำมันมะกอก
อ๋อ
ขวดละ10 บาทนะฮะฉีดได้หลายคนเลยนะฮะ
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวนี้พาราฟินหายากนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะใช้น้ำมันมะกอกแต่คุณหมอไม่ได้แนะนำให้เขา
ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราอยู่โรงพยาบาลเราเจอคนไข้กลุ่มนี้มาแทบทุกวัน
โอ้เป็นยังไงบ้างครับที่เขามาหา
บางทีจะมาเป็นแก๊งเลยคือไปฉีดมานะฮะคนที่ฉีดแล้วมันไม่เกิดปัญหาก็จะไปคุยว่าโอ้เดี๋ยวนี้ใหญ่มันเริ่มเห็นสาวๆเห็นแล้วตะลึงอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องก็ไปฉีดตามนะฮะ
ครับ
ส่วนไอ้คนที่ฉีดแล้วมันเน่ามันมีปัญหาเนี่ยนะแผลเน่าแล้วมันไหลย้วยไปตามถุงอัณฑะไหลมาตรงหัวเหน่า บางทีรูปร่างคดงอบางคนมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เลยเจอคนนึงไหลลงมากองตรงหัวกลายเป็นลูกตุ้มสอดไม่เข้า
โอ้ โอ้
นะฮะ
แล้วไม่แข็งด้วยใช่ไหม
แล้วก็คือไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวเพราะว่าการฉีดพวกนี้มันเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังแค่นั้นเอง
โอ้ ครับ
นะฮะไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวไม่มีผล
อืม
แต่ว่าทำให้เสียรูปร่างเพราะมันไม่ได้เป็น
อืม
มันไม่คง
ไปตามที่เรา
มันไม่คงตัว
มันไหลไปได้ในช่วงวันแรกๆนะฮะ
อืม
และความจะคงตัวมันก็ผิดรูปร่างแล้วสองคือบางตำแหน่งเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงไม่ดี
ครับ
พอเลือดไปเลี้ยงไม่ดีตำแหน่งนั้นก็จะขาดเลือดมันก็จะโดนอะไรนิดหน่อยก็ถลอกเป็นแผลเป็นแผลแล้วไม่ค่อยหายด้วย
โอ้โห
มันก็จะเป็นแผลเรื้อรังเป็นหนอง อันนี้เจอเยอะที่สุดเลยที่ทนไม่ไหวแล้วต้องมาผ่าทิ้งนะ
ก็คือนอกจากจะไม่แข็งไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์แล้วยังทรมานเจ็บปวดอีก
ยังทรมานเจ็บปวดนะฮะ
โอ้โห
แล้วเวลามาผ่าตัดเนี่ยเราไม่สามารถเอาเฉพาะไอ้พาราฟินเหลวออกได้
อืม
มันต้องเอาออกทั้งหนังปกติเสียหมด
อ้าว
เพราะนั้นก็ต้องป้อนเหลือแต่แกนข้างในเปื่อยๆเหมือนปอกกล้วยเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลยฮะแล้วเราก็ต้องหาหนังอะไรที่มาหุ้มแทน
ปลอกเหมือนกล้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ โอ้โห ครับ
ซึ่งดีที่สุดก็คือหนังถุงอัณฑะเพราะว่าหนังถุงอัณฑะมันอยู่ใกล้เคียง
อืม
แล้วยืดหยุ่นได้ดี
อืม
แต่ข้อเสียก็คือมีขน
เดี๋ยว
นะฮะแต่บางคนก็บอกเป็นข้อดีนะฮะที่มันมีขนเนี่ยนะ
โอ้
คราวนี้
มันจะแค่เงาะนะฮะอืม
หนังถุงอัณฑะเนี่ยเราก็เอามาได้แค่นั้นเนี่ยเพราะนั้นมันก็หุ้มได้แค่นั้นเอง
ครับ มีเท่าไหนเอาเท่านั้นเออ
ทำเสร็จแล้วถุงอัณฑะมันก็จะเหลือนิดเดียวใช่มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น
ครับ
ถุงอัณฑะก็จะเสียรูปเหลือนิดเดียว
ครับ
นะฮะแต่องคชาตดูใหญ่ขึ้นเพราะไอ้ถุงอัณฑะมันเดิมเท่านี้มันเหลือแค่นี้
ครับ
นึกออกไหมฮะจริงๆองคชาตมันเท่าเดิม
<laughs> อ๋อ โดยสัดส่วนการเปรียบเทียบเลยทำให้เราดูใหญ่ขึ้นเพราะว่าถุงเรามันเล็กลง
ใช่ครับ ใช่ครับคราวนี้
อืม
ไม่มีหมอที่ไหนฉีดให้แน่นอน
อืม
ที่ฉีดนี่หมอเถื่อนทั้งนั้น
อ๋อครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปฉีดโดยเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ คุณต้น ถามคุณต้นนิดนึงคุณต้นไปได้ไอเดียการฉีดเนี่ยมาจากใครครับอะไรทำให้คุณต้นเกิดจุดประกายความคิดที่จะไปฉีดพาราฟินเข้าน้องชายครับ
นะฮะ
เคยอ่านเจอในหนังสือครับ
อ๋อหนังสือ
แต่นานแล้วนะครับนานแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เพิ่งจะมานี่แหละครับ
อ๋อครับ เข้าใจ คือว่างๆนึกถึงรายการก็เลยโทรมาถาม
ฮะ ครับผมแล้วพอดีก็มีพวกเด็กหลายคนเหมือนกันรุ่นน้องพวกนี้มันไปฉีดเขาก็ไปฉีดน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้มาครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วบางคนก็อย่างที่คุณหมอว่าคือมันเน่า
อือฮึ
ครับ
บางคนที่มันไม่เน่าก็ดีไป
ขนา
อ๋อ
อืม
ดเห็นเพื่อนเน่าคุณต้นยังคิด
ไม่
พิจารณาว่าจะไปฉีดนะ
เขาอยากรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อครับ
เขาไม่ได้บอกเขาจะฉีด
อยากทราบไงคุณหมอเพราะว่าไม่รู้จักว่าพาราฟีนนี่มันคืออะไรแต่น้ำมันมะกอกนี่คือรู้ไงครับผม
อา
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
รักคืออะไร